บุตรชายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับชี้ว่าการสร้างความรุนแรงเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ทางการเมืองถือเป็นการกระทำที่เลวร้ายครับ นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าเสียงนกหวีดที่เป่าใส่คุณหญิงพจมานเทียบไม่ได้กับเสียงอาวุธสงครามที่ถล่มใส่บ้านคุณแม่ของทยาทีปสุวรรณที่เขาใหญ่และเสียงระเบิดที่ปาใส่บ้านที่กรุงเทพ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ผู้กระทำไม่ได้ประสงค์ให้มีใครบาดเจ็บล้มตายแต่อาจเป็นไปได้ในสองแนวทางคือเป็นการข่มขู่ของฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นการสร้างสถานการณ์ของพวกเดียวกันเองเพื่อยกระดับความรุนแรงให้สูงขึ้น และสร้างความชอบธรรมที่จะให้คนกลางออกมาระงับความขัดแย้งทั้งหมด หากมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นกับคุณหญิงศศิมา นางทยาและสามีซึ่งอาจเป็นจุดชนวนให้เหตุการณ์ทวีความรุนแรงจนกระทั่งควบคุมสถานการณ์ไม่ได้เข้าทางความต้องการของนักการเมืองบางพรรคที่ปฏิเสธแนวทางประชาธิปไตยไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งและลุ้นให้ทหารออกมาปฏิวัติรัฐประหารอยู่ตลอดเวลา แม้การกระทำของนางทยาและสามีทำให้บุพการีต้องมาเผชิญหน้ากับความรุนแรงโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นการข่มขู่จากฝ่ายตรงข้ามหรือว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของพวกเดียวกันเอง แต่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์เล่นการเมืองในสภาไม่ออกมานำม็อบบอยคอตการเลือกตั้ง เหตุการณ์ความรุนแรงทำให้มีคนตายหลายคนเศรษฐกิจเสียหายย่อยยับความน่าเชื่อถือของประเทศตกต่ำถึงขีดสุด นักท่องเที่ยวยกเลิกการเดินทางมาเที่ยวไทยธุรกิจเสียหายกันไปจำนวนมากก็คงไม่เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือหากมีการสร้างสถานการณ์จากเลือดเนื้อและชีวิตของพวกเดียวกันเองเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ทางการเมืองก็ถือเป็นการกระทำที่เลวร้ายที่สุดครับ